มันกันต่อเลยครับ
Introducing first from
กับเด็ดมวยเดือดครับ
the blue corner at 28 years of age
เด็ดทุกวันเดือดทุกคู่กับที่นี่ครับช่อง8 กดเลข 27
the fight record of 34 wins คนนี้นะครับ มวยต่อยหนักโดดเด่นเรื่องการออกหมัดนะครับ นี่คือแชมป์โลกคิก boxing และทีมชาติอิหร่าน Representing Iran Abdullah Aniz
แชมป์โลกคิก boxing จากอิหร่านครับอับดอลลาห์อานิส
ส่วนคู่ชกของเขาในมุมแดงนะครับ อายุ 34 ปีครับผม ชนะมาแล้ว 58 ครั้งนะครับ วันนี้เก๋าเกม อาวุธโดดเด่นคือเข่าแหลมแทงเจ็บ แทงโหดเลยนะครับ และแข้งของเขาที่โหดสุดๆ และยังไม่เคยแพ้ใครบนสังเวียน hardcore นี้เลยครับผม จากอุบลราชธานี ประเทศไทย ศุภชัยเล็ก อโยธยาไฟท์ยิม
ตามให้ดีครับผลงานของศุภชัยเล็กอโยธยาไฟยิมครับ
และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีนะครับ ได้แก่คุณพงศักดิ์แป้นละม่อม
พงศักดิ์แป้นละม่อมครับพี่ตู่ครับทำหน้าที่ ศุภชัยเล็กนั้นจากอุบลราชธานีครับ เมื่อวันนั้นนั้นวัย
ชกกันเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬา
34 แล้วครับ 177
อย่าทำฟาวล์ทั้งคู่โชคดี
คู่ต่อกร28เท่านั้นเองครับ182แน่นอนครับกระดูก ความเก๋าเกมอยู่ที่ศุภชัยเล็กครับ โอ้โหยักษ์ชนยักษ์ครับรูปร่างใหญ่ทั้งคู่ครับสูงยาวเข่าแหลม รวมถึงกรรมการด้วยครับ
พี่ใหญ่ของอยุธยาไฟยิมเลยครับศุภชัยเล็กครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับลูกเตะก้านคอของศุภชัยเล็กวันนี้จะทำงานหรือเปล่า เป็นนักมวยที่ตวัดแข้งได้รวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นกาดซ้ายกาดขวาครับ ทั้งกาดทั้งสองกาดเลยครับอับด่อลล่าต้องระวังครับ
แม กลางมือสายก้นครับเอาครับ นิ่งๆครับศุภชัยเล็ก ไม่สะทกสะท้านครับ พยายามจะยั่วอารมณ์ศุภชัยเล็กนะครับ อับดอลลาห์อานิช อุ้ย อย่าไปลดกาดนะครับ เล็กกว่าก็จริงแต่ว่าเหนียวก้านคอคู่ต่อสู้มาเยอะแล้วนะครับแข้งของศุภชัยเล็ก
ดีกรีแชมป์โลกคิก boxing เลยครับจาก WAKO ครับสำหรับอับดอลลาห์อานิส ดูแคล่วคล่องว่องไวใช้ได้เลยครับ แหมไม่ตกอกตกใจเลยครับระดับนี้นะครับศุภชัยเล็ก แต่ว่าวันนี้อาจจะต้องละเอียดหน่อย โอ้โห ไต่บริเวณพับในไป2ทีครับ
หวดแรงเลยนะครับ เอาครับศุภชัยเล็กต้องมีลูกนำบ้างครับต้องมีลูกขู่ลูกนำบ้างครับ นั่นแหละครับซ้ายหน้า คล่องทีเดียวครับทางด้านของอานิส สไตล์คิก boxing บวกมวยไทยสมัครเล่นครับเอาครับ
ไต่เฉียวไปนิดเดียวครับลูกนี้ อาจไปครับบริเวณพับนอกโอ้โหแต่ว่ายังรวดเร็วคล่องแคล่วครับ ซ้ายหน้าของอับดอลล่า
ครับดอกนี้ขวาเข้าครับต้องระวังครับ กำปั้นเฉียวเฉียวกระโดงคางเหมือนกันโยนเข่าลอย
พื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับอับดอลล่าอานิสครับเรื่องของ basic การออกหมัดการออกแข้ง แต่ว่าเรื่องประสบการณ์นี่อยู่ที่ศุภชัยเล็กเลยครับ วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยครับศุภชัยเล็กครับในการเดินไล่ล่าหาตัวของอับดอลล่าอานิสให้เจอครับ
แม่การยืนมวย กับการเล่นกีฬาชนิดอื่นๆนี่มันต่างกันนะครับ มวยไทยนี่หลักฐานต้องยืนมั่นคงนะครับ ออกไปแล้วก็ต้องทรงตัวได้ คาราเต้เทควันโดนี่อาจจะยืนด้วยปลายเท้านะครับ ใช้การ footwork เข้าออกรวดเร็วครับ แม่ยังจ้องอยู่ครับศุภชัยเล็กกำลังคิดแล้วครับจะเจาะยังไงดีครับ
ต่อยยากจริงๆครับ คู่ต่อสู้คล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ ยังได้เปรียบในเรื่องของส่วนสูงด้วย
ต่อทั้งช่วงต่อทั้งอายุครับ
ดูภาพช้าครับ สองแข้งครับ เบิ้ลเข้าไปบริเวณพับใน ลูกนี้แทงสวนเลยนะครับ อับดอลล่าอานิสกำลังจะต่อย ลงทุนเอาชายโครงรับเลยครับ ยกที่สอง
ไปกันต่อครับกับเด็ดมวยเดือดครับ ยกนี้น่าจะชัดเจนแล้วก็ใกล้เพิ่มความถี่มากขึ้นแล้วครับ แม่ต่อยยากครับคู่ต่อสู้นี่ยาวจริงๆครับอ้าวครับศุภชัยเล็ก เริ่มเบียดแล้ว
มีแข้งซ้ายนำไปก่อนนะครับ อับดอลลาห์นิสเนียงต่อยไม่ถึง โอ้โหดูครับ3แข้ง4แข้งมีลูกดีดหลังนี่ต่างหาก มั่นใจในการออกอาวุธนะครับ เริ่มจะเน้นแล้วครับ ศุภชัยเล็ก
คิดเยอะคิดเยอะหน่อยครับเข้ายากครับ ยังเป็นปลายเท้าหลังเท้าอยู่ครับ มาครับซ้ายหน้าจับยกเท
อาวุธจุกจิกจริงๆครับอับดอลลาห์อานิสครับอาจจะไม่ค่อยหนักนะครับ ออกมาแต่ละทีนี่แหมมันเหมือนปอแปะปอแปะครับทำลายสมาธิทำลายจังหวะมากกว่า
แม่ ถ้าไม่หลบไม่ทราบไม่อยากคิดเหมือนกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
สวมวิญญาณพ่อบุญรอดเลยนะครับ เข้ามาครับเจอแข้งซ้ายศุภชัยเล็ก
แม่มีกระโดดสลับกาดครับทางด้านของอานิส
สลับได้อะไรวะอย่างงงเองนะครับโอ้โหโดนหมัดขวาเลยครับ ลุยเข้าไปเจอศอกของศุภชัยเล็ก โอ้โหบทจะลุยนี่แกก็ลุยแหลกจริงๆนะครับ หัวลอดเชือกครับกรรมการดึงเข้ามา โอ้โห ขวามาเสียบ เริ่มจะนิ่มแล้วครับเริ่มจะนิ่มเป็นขนมลืมกลืนแล้วครับ มองหน้าพี่เลี้ยงแล้ว เจอลูกเก๋าเจอความแกร่งของศุภชัยเล็กเข้าไป
โอ้ยสายหน้าเข้าครับเอาครับ แม่เห็นอาการครับโดนแข้งซ้ายหน้า ตั้งไว้ตีตีเอา
ต้องทำให้อานิสคิดเยอะเลยครับศุภชัยเล็กครับ จากที่เราคิดเยอะตอนนี้อับดุลลาห์อานิสเริ่มจะคิดเยอะเลยครับ เข้ามาผิดจังหวะนี้โดนนี่เด้งหน้าเด้งหลังออกไปตลอด
แม่จึกจักจึกจักครับ คนจะรุกก็รุกยากครับแม่
ชมไฮไลท์ครับ นี่ครับไต่ซ้ายเกี่ยวแล้วก็ ทุบเลยลูกนี้ เตะไปโดนบริเวณข้อศอกนะครับ นี่ครับจังหวะโถมเข้ามานี่แข้งซ้ายของศุภชัยเล็กนี่รอดักสวนตลอดนะครับ ลูกนี้ครับ เป็นพ่อบุญรอดครับ ลอดขาออกมาเลย ไปดูกันครับยกสุดท้าย68 กิโลกรัมครับคู่นี้ครับในรูปแบบ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุ
แม่แข้งเรียวๆอย่างนี้นี่กระดูกทั้งนั้นนะครับ โดนไปนี่เจ็บเลยนะครับ แม่ถ้าแกนิ่งๆนี่น่ากลัวครับทางด้านของอับดุลอานิส นี่อย่างว่าครับ เป็นประเภท เทควันโดคิก boxing สไตล์นั้นครับ ผ่านเกมการต่อสู้มาอย่างหลากหลายชนิดกีฬาครับแต่ว่าสุดท้ายครับ มักจะมาจบที่กีฬามวยไทยครับ เพราะว่ามันสวยงามมีเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ทั้งรุนแรงดุดันน่ากลัวนะครับ แล้วการออกอาวุธนี้ต้องมีน้ำหนักครับ แรงเหวี่ยงจากสะโพกออกจากหัวไหล่ อนาคตดีทีเดียวครับทางด้านของอานิสแต่ว่าไปเติมการยืนหน่อยครับมวยไทยต้องยืนให้นิ่งๆกว่านี้ครับดูครับ
โอ้โหหมัดขวา
นี่ครับน่ากลัวนะครับอาวุธน่ากลัวครับคุณมารุตครับ แต่อย่างว่าครับยังใหม่สำหรับมวยไทยครับ สำหรับการออกอาวุธ แล้วดูรูปร่างโครงสร้างครับแม่แขน นี่ยืนปล่อยแขนนี่ปลายนิ้วเลยหัวเข่าหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยครับ ครับศุภชัยเล็กก็อยากจะเผด็จศึกครับแต่ว่าดูครับจึกจักจึกจักครับแม่
โดนไปหลายแข้งนะครับอับดอลลาร์นิสแต่ว่ายังทนจริงๆครับด้วยความใหญ่ของร่างกายด้วยนะครับ
ฮะ ครับ ใหญ่กล้ามเนื้อโครงสร้างของชาวต่างชาตินี่เขาจะหนากว่าคนเอเชียนะครับว่ากันอย่างนั้น แต่ว่าอย่างว่าครับพอโดนทีแกก็วนโดนทีแกก็รวบอะครับอาจจะไม่โยนเป็นชุดนะครับ นี่ครับพยายามแก้ด้วยซ้ายหน้าครับ นี่ถ้าไม่หนีเยอะนี่บวกไปบวกมานี่ยังเหนื่อยแทนศุภชัยเล็กเลยนะครับ ถ้ายืนให้นิ่งนะครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่นะครับ
ต่อยคล่อมก็โดนสิครับแบบนี้
ความเก๋าของศุภชัยเล็กนะครับมวยไทยนี่ไม่ต้องหนีเยอะครับคอยบังคอยโต้คอยปัดครับสวยงาม แต่ว่าต้องผ่านการฝึกฝนเป็นอย่างดีนะครับ แรงดีสายตาดีมีความมั่นใจก็แหมไม่ต้องหนีเลยครับมวยไทยนี่ นี่ครับดึงดีๆครับ จังหวะโยกยั่วเข้าออก
ต่อยหลุดนี่ศุภชัยเล็กก็รวบไว้เลยครับ เริ่มจะมีฮึดครับ
ต้องออกบ้างครับศุภชัยเล็กครับแม่ อย่าไปรอจังหวะสองอย่างเดียวนะครับ กรรมการอาจจะชอบมวยขยันก็ได้นะครับเข้าไม่เข้าบางทีบางครั้ง ให้ลูกพยายามนะครับ หลายหลายคู่ที่พออยู่ข้างเชือกนะแม่ อาจจะไม่ถูกใจกรรมการครับ
หมดยกสุดท้ายครับ นี่ครับไต่พับในศุภชัยเล็กไป2ที ไต่แทบจะเข้ายอดหน้าเลยครับ ตรงนี้ซ้ายอาจเข้าไปชายโครง โอ้โหก้มต่อยโค้งหัวใจครับแต่ว่าไปเจอเข่าของศุภชัยเล็กดักไว้ โดนเต็มรักเต็มเลิฟเลยครับลูกนี้ เบิร์นแข้งครับ
เอาละฮะหลังจากฟาดฟันกันมา 3 ยกเต็มๆนะครับ ตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้วครับผม กรรมการท่านแรกให้คะแนนฝ่ายชนะ 29-28 แดงครับ กรรมการท่านที่ 2 ให้คะแนน 29-29 เสมอครับ และกรรมการท่านที่ 3 ให้คะแนน 29-29 ผลสรุปเสมอนะครับ
ออกเสมอกันไปนะครับ
It's a draw.
แม่อับดอลลาห์อานิสงงครับ